รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมเช็คอินโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop.
อุ้ยเต๋อดูดิรูปที่เราอัพเมื่อกี้คนไลค์เยอะมากเลยอ่ะนี
นี่ ไหน อุ้ย 10,000 กว่าเลยเหรอโอ้ยลงแป๊บเดียวเองเนาะโอ้ยของเรา28,000ว้า
่ ใช่แป๊บเดียวเองอะเนี่ยเออ ไหน
ดีไง
ลบเลย ทำไมเยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ
แล้วไปลบอย่างนี้เลยเหรอจอย
ก็ลงใหม่สิ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพิ่งมาสนใจยอดลงยอดไลค์แล้วนี่คุณผู้ชมมารอแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
เปัรี้ยวปากเช็คอินมาแล้วค่ะ
บ ใช่แล้ว
วันนี้ค่ะเปรี้ยวปากของเรานะคะจะขอมาแบบชิคๆเลยค่ะคือเป็นไลฟ์สไตล์การหาร้านอาหารที่ไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวนะแต่ว่าจะต้องแบบว่ามีกิมมิคนะคะแล้วก็สามารถที่จะแชะแล้วก็แชร์แบบไม่เอาด้วย
อืม ครับ บอกคุณผู้ชมก่อนเลยดีกว่าว่าตอนนี้ครับร้านแรกที่เราอยู่ครับสวยมากๆเลย
ค่ะ อืม
คือร้าน fablab Cafe นั่นเองครับจะบอกว่าร้านแบบสวยขนาดนี้แต่เจ้าของร้านนี่เขาจะ
ค่ะ น่ารักมาก
เปิ่นๆโกโก้เดินหน้าทิ่มอยู่
น่ารักใช่ไหมคะ
คือบางทีเอ้ยกำลังชมพอดีเลยเอ้ย
สวัสดีค่ะได้ยินคำว่าน่ารักน่ารัก
ที่หมายถึงโก้
ฮะ
ใช่
ที่หมายถึงเจ้าของร้าน
ที่เมื่อกี้ชมกันว่าน่ารักดี
โก้ไงน่ารักมากเลยเจ้าของร้านอ่ะ
แต่ที่เปิดลมหน้าทิ่มคือออน
อ้าวแล้วให้หนูมาทำไมอ่ะ
<laughs> ก็มันเจ้าของร้านไง
ออนก็มาด้วยไง
<laughs> ไม่ ที่หมายถึงออน
โอ้ยอย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
อ่าหนูใช
แต่พี่ชอบชุดเยอะมากเลยคือชุดแบบ
่
ใช่
มีความเก๋และเท่มากอ่ะพี่คงได้ส่วนลดแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
จ
ได้ค่ะ
อยทั้งหมดที่เกริ่นมาคือ
ได้ค่ะ ไม่เป็นไรก็พี่จอยซื้ออะไรก็ซื้อแต่หนูก็เรียกเก็บบิลมาให้พี่เต๋อ
โอเค ราคาอาหารด้วยนะ
ใช่ค่ะได้
โอเคงั้นพร้อมเลยไปเลย
ตามแต่สบายเลยพี่เต๋อก็เนี่ยระหว่างที่พี่จอยช้อปปิ้งอยู่พี่เต๋อก็เดินเล่นหรือว่านั่งไปนั่งรอข้างล่างก็ได้แล้วเดี๋ยวออนวอยบิลไปให้ที่พี่เต๋อ
ฮะ อ๋อ เดี๋ยว
โอเคพี่
สบาย
วอยมา
ไปเริ่มช็อปไปนะ
มากใช่เอาเลยค่ะ
เดี๋ยววอยมานะเดี๋ยววอยมา
นี่ฝั่งนี้เลยค่ะ
อันไหนมีอะไรบ้าง
นี่น่ารักเป็นเคสนะ
เป็นเคสโทรศัพท์
เย
เอ๊
้
นี่ครับดูครับอาหารหน้าตาดีแล้วก็ดูน่ากินมากแต่ว่าสิ่งที่หน้าตาดีและน่ากินไม่แพ้อาหารอยู่ทางขวามือของผมครับคุณโก้วศินนั่นเอง
เย้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้แหละค่ะที่จะบอกว่าเจ้าของร้านที่น่ารักน่ารักนี่เล
ใช่ใช่
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ฮะ
นี่เมื่อกี้นี่นึกว่าจะส่งให้หนูเลยไม่ใช่หนูเหรอ
ไม่เจอกันบ่อยแล้วไงอยากรู้คอนเซปต์ร้านว่าคอนเซปต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ เออ
ค่ะ
ร้านนี่คือเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆ fablab มันมีสาขาอยู่แล้วแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเปิดแต่เป็นแค่แฟชั่น
ค่ะ
เราก็เลยใช้ชื่อนี้แหละค่ะแล้วก็หยิบมาต่อยอดทำเป็นคาเฟ่ที่แรกมีแฟชั่นที่รวมแบรนด์จากใน
ครับ
IG แล้วเราก็จะมีข้างล่างที่เป็นรวมแบรนด์ขนมจากใน
อืม
IG ด้วยเช่นเดียวกัน
เอาเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่แต่ว่า
อืม
เมนูอาหารหรือว่าเมนูขนมของเราเองก็มีด้วยเหมือนกันค่ะ
ค่ะ เราแนะนำอาหารหน่อยค่ะอยากฟังเสียง
อ่า
อันนี้
โก้ค่ะ
<coughs>
นี่
พร้อมครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเป็นของ
ฮะ
ค่ะ
Barbie and Bottle อันนี้อร่อยมาก แล้วก็จะมีข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวจี่
อืม
จี่กินคู่กัน
คู่กันเหรอ
ใช่ คือเหมือนเราจะเลือกได้
อ๋อ
2 สไตล์ว่าจะกินแบบเป็นแบบฝรั่งหรือแบบไทย
ค่ะ
ถ้าแบบฝรั่งก็คู่กับเฟรนช์ฟรายกับเกรวี่
อืม
โอ
ครับ
ถ้าแบบไทยก็ข้าวเหนียวกับแจ่ว
้
โอ้โห
ใช่
โหดีอ่ะ
นี่อร่อยมากนะฮะแล้วก็
แล้วอันนี้ล่ะคะน่ากินมาก
น่าเชื่อถือ
อันนี้เป็นลาบไก่ฉีกครับ
เลย
ลาบไก่ฉีกอันนี้ก็อร่อยมากเพราะจะใส่ถั่วอิดามะเมะเข้าไปด้วยเพิ่ม
ฮะ
texture ให้มันแบบว่ามีความกรุบๆข้างในอะไรอย่างเงี้ย
อืม ชิมได้ไหม
ชิมได้ชิมเลย
อันนี้อร่อย
อ่ะ
อันนี้คือเป็นสูตรของ
จริงพี่เต๋อลองชิม
อร่อยจริง
เราเองหรือว่าเป็นของ
ใช่ค่ะอันนี้ของเราเองนี่เป็นเมนูของร้านเลย
อ๋อ
ใช่ พี่เต๋อลองชิมครับ
ขอลองชิมนะครับ
ซึ่งทุกเมนูเนี่ยก่อนจะออกมาเราก็ได้ทำการชิมกันมาหมดแล้ว
อืม
ใช่
อร่อยมาก
อร่อยไหม คือร้านมันก็จะมีแบบเมนูไทยด้วยแล้วก็เมนูฝรั่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะของพี่จอยเป็นแฟบคาโบคือเป็นคาโบนาร่านี่แหละแต่ว่าไม่ธรรมดาปกติคาโบนาร่าทั่วไปเราจะเห็นแบบชีสน้ำเยอะๆใช่ไหมแต่ว่านี้จะเป็นแบบแห้งคือมันจะทำให้ชีสเกาะอยู่ที่เส้นแล้วก็แห้งไปเลย
ค่ะ ใช่ คือพอแห้งแล้วรสชาติกินแล้วมันจะเข้มข้นเนาะเข้มข้นกว่า
ใช่แล้วมันก็จะแบบไม่เลี่ยนมาก
อุ้ยนี่ก็อร่อยมากเลยอ่ะคือมันจะมีความแบบเป็นการผสมผสานที่ลงตัวมากเลยนะเป็นไทยกับญี่ปุ่นก็จะมีรสชาติแบบเหมือนทงคัตสึแบบญี่ปุ่นมีแบบข้าวไข่ข้นแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอใส่ความเป็นกะเพราไปมันมีความหอมมีความแบบเผ็ดจัดจ้านขึ้นมา
ยังไงคะ
ขอท่านี้ได้ป่ะคะให้ร้าน มันยังไงคะมัน
โอ้
โอ้ย
ขีดให้ยาวๆเลย
ขีดแค่นี้แต่นี่
มือจะสะบัดโดนหน้าโก้อยู่แล้ว
ยาวมาก
เครื่องดื่มอันนี้ก็เป็น
ครับ
อีกหนึ่งอย่างของร้านที่แบบคนชอบมาแล้วก็ถ่ายรูปแชร์เยอะมาก
อืม
จริง
โดยเฉพาะตัวที่มันเป็นแบบเป็น
เออเนี่ยดูล้ำอลังการมากเดี๋ยวโทษนะครับ
เหมือนแบบ แลบเคมีหรืออะไรเงี้ยมันก็ตรงกับคอนเซ็ปต์ร้านมันเป็น fablab ตัวแก้วตัวอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบบีกเกอร์เป็นหลอดเคมีทดลองอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
นะ
แต่ก่อนเทจริงๆต้องถ่ายรูปก่อนนะครับ
อ้าว
ต้องแชร์ค่ะเนาะ
และแชร์ด้วย
นี่
โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าทั้งน้องออนแล้วก็โก้นะครับดูแลเราสองคนดีมากครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ได้มามือเปล่า
โอ้โห
พี่ก็มีของพิเศษมามอบให้
ย
ผู้ใหญ่ไป
โอ้โหตื่นเต้นมากนี่ชวง
โอ
นี่ครับ
้
เป็น gift set หอมเข้มข้นนะครับต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะครับมอบให้น้องโก้น้องออนด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ออนก็ได้ด้วยใช่ไหมฮะ
ได้ด้วยครับได้ด้วยครับ
แบ่งกันออน
แบ่งกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
แปะด้วย
เออ
ได้บุญได้บุญ
ดูดีมากเลยมา
โอเค โอ
เมนู้นี
ย
โอ้โห
้
นี่ไงครับบาริสต้าร้านเรา
โอ้โหบาริสต้านี่เหมือนคัดหน้าตามาเลยนะ
คันหน้าตาคลาสสิกใช่ไหม
เพื่อดึงดูด สาวๆ
โอ้น่ากินน่ากินน่ากินมันเป็นยังไงอะไรยังไงฮะเนี่ย
แนะนำหน่อยค่ะยังไงเอ่ย
ครับ F นี่เป็นเมนูที่คนสั่งเยอะมากก็คือมันจะเป็นเหมือนแบบข้างล่างเนี่ยจะเป็น soft bake cookie แล้วก็
ลองเลยลองเลย
top ด้วยไอศครีมฮะแต่ว่ามันจะมีแบบ
อือฮึ อือฮึ
นี่
อุ้ย
นุ่มๆแล้วก็ตัวข้างล่างจะเอาไปอบจนมันร้อนกินกับไอศครีมเย็นๆก็จะ
อ๋อ
อุณหภูมิกลับมาเป็นตรงกลางพอดี
คือมันร้อนเหมือนควันขึ้นเลยนะข้างล่างที่เป็นคุกกี้ใช่ไหม
อ๋อเป็นร้อนเย็น
ใช
อ่ะ
่
อร่อยอ่ะ
ไอติมก็เป็น vanilla bean ไอศครีมค่ะแล้วนี่อีกหนึ่งเมนูค่ะสำหรับคนที่ชอบกาแฟ
ครับ
เพราะว่าร้านเราเป็นคาเฟ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแฟบรามิสึค่ะ หรือว่าทีรามิสุนั่นแหละ
อืม
คือขนมอ่ะไม่ใช่แค่ถ่ายรูปสวยอย่างเดียว
ค่ะ
แต่ว่า
อือฮึ
เราทำให้มันอร่อยด้วยอะค่ะ
นอกจากเมนูขนม 2 อันนี้ที่เป็นของที่ร้านแล้วเนี่ยก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกของหวานเนี่ยดังๆอยู่ที่ร้านเราเยอะมากเลย
ครับ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นมี Only Amy Brownie นะครับ
อ๋อ
มี Mango Trio อันนี้ก็จะเป็นตัวสมูทตี้อันนี้ก็
ครับ ครับ
มะม่วงมะม่วง
อร่อยมากใช่
มะม่วงปั่นก็ถ้ามาเช็คอินนะคะ
อืม
ที่ร้านไม่ได้พูดคำนี้ด้วยอ่ะเหมือนที่เราได้ดูในรายการตลอดเวลาเลยถ้ามาเช็คอินที่ร้านภายในวันนี้นะคะ
เออ
ก็จะได้ไปเป็น Fab Lab Wings ค่ะโต๊ะละหนึ่งที่เลย
ร้านอยู่ไหนคะ
ที่นี่อยู่ไหนเอ่ย
ร้านอยู่ตรงเอกมัยเลยครับ อยู่ติดถนนเอกมัยเลยนะฮะ ถ้าเกิดมาก็สังเกตง่ายๆตรงข้ามร้านนั่งเล่น
ครับ
หรือว่าจะสังเกตตัวซอยก็จะอยู่ระหว่างซอย 12 กับ 14 ครับ
อืม
มาง่ายมาก
อืม
มีที่จอดรถอยู่ข้างๆเลย
โอ้สะดวกสบายมาก
อืมสะดวกสบายต้องบอกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่น
อืม
ใช
ใหม่เนาะที่แบบมี
่
อืม
ครบในที่เดียวเลยอะ
สนับสนุนโดยเครื่องปรับอากาศอิเล็กโทรลักซ์รุ่นวิต้าพลัส
ในนี้มันจะมีคำถามด้วย
เหมือนคุกกี้เสี่ยงทายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ่เออโอเค
อาถามจอยถามจอยก่อนนะตอนเด็กๆจอยเคยมีฉายาไหม
อืมมี
ฉายาว่า
แสนดี
อ๋อเด็กๆเขาประชดกันแล้วเหรอเขาเริ่มตั้งฉายาแบบประชดกันด้วยเหรอ
เด็กๆใสๆเต๋อมันคือความจริงจากใจเลย
จอยไม่น่ามีฉายาว่าแสนดี
<laughs> เอางี้ดีกว่า
อ่ะครับ
แนะนำร้านคุณผู้ชมนะคะร้านที่เราสองคนพามาค่ะก็คือร้าน childhood Cafe นะคะก็เป็นร้านที่ทำให้เราแบบเหมือนย้อนกลับไปวัยสมัยเด็กๆเลยเนอะที่นี่เขาก็จะเป็นแบบอาหารไทยฟิวชั่นนะคะที่ให้ความรู้สึกเหมือนแบบทานข้าวที่บ้าน
ครับ ใช่ ครับ อืม
เป็นอีกหนึ่งร้านดังในย่านสุขุมวิท23ค่ะ
ใช่และที่สำคัญคือร้านนี้เป็นธุรกิจของใครรู้ไหมครับ
ใครคะ
เป็นคู่รักสุดน่ารักคู่นี้ครับคุณบอยพีชเมเกอร์คุณเจี๊ยบพิจิตรานั่นเอง
นั่นก็คือ โอ้ยคู่นี้เขาบอกว่าเชี่ยวชาญเรื่องการทำร้านอาหารเนาะ
นี่ ใช่แต่จริงๆกิมมิคเขาน่ารักดีเนาะมีการแบบเหมือนซ่อนคำถามแบบน่ารักน่ารักเอาไว้ในแบบเหมือนแบบขนมให้เราทานด้วย
อืม เหมือนให้เราแบบย้อนนึกกลับไปในวัยเด็กเนี่ยว่าเคยมีเหตุการณ์อะไรบ้างแต่ว่าอยากรู้จริงๆว่าแบบว่าอาหารเขาแบบจะหน้าตาดีขนาดไหนเราจะได้แบบแชะแชร์อะ
อืม อืม ครับ อืม เดี๋ยวเราเรียกให้นะ
อะฮะ ตบมือทำไมไม่เรียกเขาดีๆพี่คะขอข้าว
เดินนายแบบเขาเรียกแบบนี่ไงทะแด
อ๋อ
ง
ขอบคุณค่ะของพี่เต๋ออุ้ยน่ารักอ่ะอันนี้คือเหมือนเราทานตอนเด็กๆจริงๆนะเราลืมบรรยากาศแบบนี้ไปแล้วอ่ะ
นี่ขอบคุณครับ ใช่ครับ จริงเป็นแบบเป็นสิ่งที่แบบคุณเจี๊ยบคุณบอยเขาตั้งใจเลยคือเขาอยากจะให้ลูกค้าได้มาทานอาหารไทยที่แบบมีความแบบร่วมสมัยแต่ว่าย้อนกลับไปเป็นเด็กด้วย
ค่ะ ใช่
ก็คือแบบเหมือนสมัยเราไปทานกับข้าวที่โรงอาหารเป็นแบบเป็นถาดหลุมเป็นปิ่นโตเป็นอะไรอย่างนี้นะครับแล้ว คือจริงๆแล้วถ้าคุณผู้ชมสงสัยนะครับ
คือสวยมากเลยอ่ะ
ว่าคนที่แบบแชะก่อนแชร์ก่อนทานชอบถ่ายรูปก่อนกินเป็นยังไง
คุณผู้ชมดูนะคะ
ซ้ายมือผมเลย ไหนดูดิ
นี่เห็นไหม
ไหนดูดิ
ก็คือแชร์อย่างนี้คือเท่มากอ่ะ
นี่มาดูเมนูกันดีกว่าครับมีอะไรบ้าง
อ่ะ
นี่ครับของผมครับข้าวหมูสามชั้นทอดน้ำปลาดีครับน้ำปลาดีคือเป็นน้ำปลาที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตราดเลยทานกับน้ำจิ้มแจ่วด้วยแล้วก็นี่ครับหมูสามชั้นนี่เขาทอดแบบกรอบเลยนี่
โห แล้วก็มาดูของจอนิดนึงนะคะอันนี้ค่ะก็คือข้าวคลุกกะปิเคยแบบบ้านฉันค่ะ
น่ากินนะ
เขาก็ใช้เคยอย่างดีนะคะนี่ย่างบนใบตองแบบนี้นะคะแล้วเราก็
เฮ้ย ครับ อุ้ยเขาใส่มาอย่างนี้เลยเหรอ
สามารถใช่คือจะมาให้แบบคลุกข้าวเองว่าแบบเราจะชอบความเค็มระดับไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดูดิ
ฮะ อ๋อใส่เอง
หมูสามชั้นเนี่ยก็คือแบบดูก็รู้ว่าอร่อยอ่ะดูดิคือมันแบบมันดูมันเข้าเนื้อดูเหมือนเขาหมักแบบอย่างดีอ่ะ
จริง อย่างอื่นนี่ก็แบบเมนูแบบบางอย่างก็แบบเหมือนแบบเพิ่งเคยเห็นก็มีเยอะเหมือนกันนะครับมีอันนี้ครับไข่ตุ๋นคาราเมลปู
จริง ค่ะ
นี่คือมาเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆเลยสิ่งที่มีความแบบพิเศษกว่านั้นคือจะมีรสชาติหวานๆของคาราเมลด้วย
อืม
รสชาติมีกลิ่นของคาราเมลจะหอมขึ้นอีก
อืม นี่ อุ้ยเสียงกรอบมาถึงนี่เลย
เข้าใจเลยว่าทำไมเป็นเมนูยอดฮิต
เป็นไงอ่ะ
โหอร่อยมากข้อแรกเลยคือหมูสามชั้นทอดดีมากครับ
ค่ะ
กรอบแบบโอ้โหตรงหนังนี่กรอบมากแล้วรสชาตินี่คือจะแบบมีความแบบเหมือนเค็มๆมันๆอยู่ในตัวหมูสามชั้นนะทานกับน้ำจิ้มแจ่วนี่
อืม ค่ะ
เด็ดเด็ดมาก
ข้าวคลุกกะปิของเราได้คลุกเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ไหนดูซิ
<laughs> มันเละบ้างหรือมันน่ากิน
มันมีความเป็นจอยแหละ ได้อยู่ โหอร่อยอะ
อืม
เป็นไง
คือกะปิเขาหอมมากจริงๆค่ะแล้วก็หมูหวานเขาว่าคือรสชาติมันเข้าเนื้อดีมากเลยอ่ะมันจะครบรสบีบมะนาวไปนะเป็นเค็มหวานเปรี้ยวแบบ อร่อยอ่ะอีกหนึ่งเมนูนะคะที่คนรักสุขภาพมากชอบทานเนาะอันนี้เป็นสลัดมันม่วงค่ะซึ่งใช้มันม่วงของไทยนี่แหละมาทำคล้ายๆกับ
ครับ
mashed potato เนาะ
ครับ
แล้วก็เป็นพวกผักต่างๆก็จะเอาไปย่าง
เมื่อกี้เพื่อสุขภาพไปแล้วนะครับ
ค่ะ
มาแบบแน่นๆเน้นๆสำหรับอิ่มเลยอันนี้ครับคากิโกโก้คือไม่ใช่คากิธรรมดาก็ใส่ผงโกโก้เข้าไปด้วยในคากินะครับ
ค่ะ หืม
คือรสชาติก็จะมีความแบบเหมือนแบบมันจะนัวๆขึ้นอะ
มันก็มีความหอมอะไรของโกโก้เนาะ
ใช่ ของหวานที่นี่ก็น่ากินไม่แพ้กันนะมีใจเย็นๆไทยที
ค่ะ อืม
ใจเย็นไทยทีก็จะเป็นแนวแบบขนมปังเย็นอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับคนที่ชอบสตรอเบอรี่นะครับก็เป็น
ค่ะ
strawberry lover toast ครับอร่อยเหมือนกัน
โหจะบอกว่าเป็นเด็กหญิงนีนี่แบบว่ากดไลค์รัวๆๆๆเลยค่ะ
เด็กชายเต๋อ ฉันทวิชช์ก็กดไลค์รัวๆครับ
ต้องพูดแบบนี้ด้วยเหรอ
เด็กไง
<laughs> เอางี้ดีกว่าค่ะอยากให้คุณผู้ชมนะคะมาทานอาหารอร่อยๆแบบย้อนวัยกันนะคะที่
ฮะ
childhood Cafe ค่ะเพียงแค่ร่วมสนุกนะคะกับ Facebook เปรี้ยวปาก on TV ไปกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์นะคะว่าคุณผู้ชมคิดว่าเมนูไหนเป็นเมนูเปรี้ยวปากค่ะก็จะได้
ครับ
voucher อิ่มฟรีแบบนี้มาทานที่ร้านเลยค่ะ
แถมยังได้รับสิทธิ์นะครับเป็นสมาชิก At Kitchen ฟรี 1 ปีด้วยครับแค่2รางวัลเท่านั้นเอง
อืม
นะครับมาก็ไม่ยากด้วยนะครับอยู่ที่อาคารประสานมิตรพลาซ่านะครับซอยสุขุมวิท 23 ครับมาเลยครับ
แต่ว่าตอนนี้เหมือนน้องออนรออยู่แล้วไหมอ่ะ
โก้ไปด้วยปะ
เอ้าไม่รู้สิว่าไปหรือเปล่า
แต่เมื่อกี้เขาอยู่ด้วยกันก็โก้ออนเช็คอินแล้วกันวันนี้นะครับ
ดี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 
อ่ะไปพบกับช่วงโก้ออนเช็คอินครับ
วันนี้เพื่อนสมัย high school ที่นิวซีแลนด์ออนจะมาเยี่ยมค่ะ ออนก็เลยว่าจะทำเมนูอาหารไทยฟิวชั่นไว้รอ กับเมนูแกงเขียวหวานแซลมอนไว้ต้อนรับเพื่อนกันสักหน่อย พอกะทิแตกมันนะคะ ออนก็จะใส่เครื่องแกงเขียวหวานตามลงไปค่ะ คนให้เครื่องแกงกับกะทินะคะ เข้ากันดีแล้วเนี่ยก็ใส่ผักต่างๆ ลงไปได้เลยค่ะ ออนก็จะใช้มะเขือเปราะนะคะมะเขือพวงค่ะ กระชายพริกไทยอ่อนพริกชี้ฟ้าใบมะกรูดแล้วก็ใบโหระพาค่ะ สำหรับเมนูแกงเขียวหวานแซลมอน ออนมีผู้ช่วยอย่างหม้อหุงข้าวเครื่องนี้ค่ะ เพียงแค่กดโปรแกรมตุ๋นปุ่มเดียวหม้อหุงข้าวเครื่องนี้ก็จัดการให้เสร็จสรรพ และยังมีโปรแกรมทำอาหารถึง 12 โปรแกรม เป็นมากกว่าหม้อหุงข้าวจริงๆค่ะ นี่แหละค่ะ รสชาติของความสุขของออน
ร่วมเช็คอินโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์
อืม
โอ้ เรา จะหมดแล้วมั้งเนี่ย
อร่อยมาก
เรากำลังจะบอกว่าต้องบอกเลยนะว่าสวยมาก สวยจริงๆ
Thank you
Thank you for what
เอ้า ก็เต๋อมองหน้าเราเราก็บอกว่าสวยมาก
ไม่ใช่เราชมร้านไงเราบอกว่าร้านสวยบรรยากาศดีมันสวยมากจริงๆที่นี่คือร้าน milliebrasserie นั่นเองครับคือที่นี่เขาจะตกแต่งเป็นแบบสีขาวนะครับแล้วก็จะมีดอกไม้แบบฟุ้งฟิ้งข้างนอกมีสวนด้วยแล้วข้างในก็จะเป็นแต่งแบบเหมือนเป็นวังเล็กๆของเจ้าหญิงจริงๆครับ
อืม ชอบอ่ะ อืมคือเป็นร้านที่เหมาะกับการแบบอัพรูปรัวๆวนไปวนไปวนไปเลย
อุ้ยอ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
โอ้พอพูดถึงเจ้าหญิงปุ๊บเจ้าหญิงก็มาเลยนะครับคุณพลอยเจ้าของร้านนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค
ับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
โอ้โหหน้าตาดีมากเลยครับ
ขนมเหรอ
ขนมด้วยคุณพลอยด้วยครับ
ขอบคุณค่ะพี่เต๋อ
คอนเซปต์ของร้านเรามีเป็นยังไงบ้างครับ
คอนเซปต์ของทางร้านนะคะ ก็จะตกแต่งบรรยากาศสวยงามอย่างที่เมื่อกี้พี่จอยพี่เต๋อเห็นด้านนอกนะคะ จะเป็นสวนสไตล์อังกฤษค่ะ แล้วก็กับบ้านสีขาวนะคะ แล้วก็อาหารของเราเนี่ยก็จะเป็นอาหารแบบ homemade ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทำทุกอย่างด้วยใจนะคะ เพราะว่าที่นี่นะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารที่เป็นสูตรประจำตระกูลนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นขนมที่พลอยทำเองทุกเมนูค่ะ แล้วก็อย่างพวกจัดสวนหรือว่าตกแต่งภายในก็จะเป็นคุณแม่ที่จะคอยช่วยดูด้วยค่ะ
อ๋อคือทำเองหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะทั้งหมดเลยค่ะ
สวยด้วยเก่งด้วย perfect นะฮะ
คุณพ่อคะ
คุณพ่อมาเอาคุณพ่อสวัสดีครับ ครับเอาต่อเลยครับต่อเลยครับ
พูดถึงขนมแต่ละจานที่แบบคุณพลอยเป็นคนคิดสูตรเองดีกว่าว่ามีอะไรบ้างคะ
ได้ค่ะ ค่ะก็อันแรกนะคะ ก็ตัวนี้
ใกล้หมดแล้ว
ใกล้จะหมดแล้วนะคะอันนี้จะเป็นพานาคอตต้านะคะ กับเบอร์รี่ซอสแล้วก็ทานคู่กับผลไม้รสเปรี้ยวค่ะ ตัวนี้ก็ทำเองทุกอย่างเลย ตัวที่เป็นพานาคอตต้าก็จะสูตรทางร้านโดยเฉพาะนะคะจะเอาน้ำตาลไปเคี่ยวหรือว่าไปคั่วก่อนให้มีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะ
ค่ะ คือหอมจริงๆ แล้วก็รสชาติแบบว่าคือไม่ได้หวานมากแล้วคือหอมวานิลาด้วยเพราะมีเหมือนมีเม็ดวานิลาด้วย
ใช่ค่ะใส่วานิลา
อร่อยมาก
ก็ตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้จะเป็น carrot cake นะคะตัว
ค่ะ
signature ของร้านค่ะที่ทุกคนจะชอบถ่ายรูปนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทานด้วยใช่ค่ะ
อันนี้เหรอ
โอ้เป็น carrot cake ที่อร่อยจริงๆคือมันจะมี texture ของความแบบ
กับกรอบปะ
ความละมุนละมุนกับมันแบบ
มีกับกรอบมีนุ่มๆ
นุ่มๆกรอบๆแบบผสมกันอ่ะ
แล้วก็ มันเหมือนเป็นครีมชีสด้วยใช่ไหมคะมีความแบบเปรี้ยวๆมันๆ
ใช่ค่ะ
มันๆ
เออ
โอ้โหอร่อยจริง
ครบรสจริง
โอ้โหอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะนี่นะคะแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ
นี่อะไรครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลูกค้าชอบทานกันค่ะ ก็คือ soft bake cookie นะคะคุกกี้อบนิ่มค่ะ
ครับ
อบใหม่แต่ละชิ้นเลยนะคะเสิร์ฟคู่กับไอศครีมแล้วก็สตรอเบอรี่ข้างๆค่ะ
ผมลอง
น้ำตาลดีอ่ะอันเนี้ย
โอ้โหลุ้นมากเลย
ลุ้นอยู่ว่าพี่เต๋อจะชอบทานหรือเปล่า
ผมลุ้น ผมเป็นคนชอบทานของหวานมากครับ
อร่อยมีความแบบทั้งนุ่มทั้งกรอบแบบกำลังดีอะเนาะ
เครื่องดื่มตัวต่อไปที่พี่เต๋อกำลังดื่มอยู่นะคะ ก็คือ Double Melon Soda ค่ะ ตัวนี้จะมีไซรัปของเมลอนแล้วก็ Double Melon นะคะ ก็คือจะเป็นแคนตาลูปด้วยแล้วก็แตงโมด้วยค่ะ เสิร์ฟคู่กับเนื้อแตงโมสดค่ะ
ลอง
แล้วของจอยล่ะคะ
ของพี่จอยนะคะก็จะเป็นเชคราโต้ lemon honey ค่ะ ตัวนี้ก็คือจะตรงตัวแล้วก็คือมีรสของกาแฟนะคะ แล้วก็น้ำผึ้งแล้วก็มะนาวค่ะ
แปลกมาก
รสชาติก็จะละมุนนะคะ
โอ้อร่อยทุกเมนูเลย คือหลงรักทั้งขนมแล้วก็บรรยากาศของร้านค่ะคุณพลอย
ขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกคนนะคะสำหรับพี่จอยพี่เต๋อด้วยนะคะ ที่มาที่นี่ก็คือถ่ายรูปด้านนอกได้เลยถ่ายได้ทุกมุมของร้านเลยค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจทำออกมาให้สวยที่สุดเลยค่ะสำหรับร้านนะคะ ก็ตอนนี้จะเปิด 6 วันต่ออาทิตย์นะคะ วันอังคารถึงวันอาทิตย์ค่ะ เวลาเปิดก็คือ 10โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มนะคะ
ค่ะ บอกพิกัดร้านนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ร้านอยู่พหลโยธินซอย 12 นะคะ เลยลาวิลล่าอารีมานิดนึงเองค่ะ ที่จอดรถก็คือสะดวกมากเลยเพราะว่าจอดฝั่งตรงข้ามร้านได้เลยค่ะ
ถ้าสมมติว่าแฟนๆรายการเปรี้ยวปากมามีอะไรพิเศษไหมครับ
อ๋อต้องมีแน่นอนค่ะ แฟนๆ รายการเปรี้ยวปากนะคะ ที่มาทานในวันนี้นะคะ
ครับ
ก็จะได้รับพิเศษไปเลยค่ะสำหรับโรสลิ้นจี่โซดานะคะ จะเป็นเครื่องดื่มที่เป็นไซรัปอีกแก้วหนึ่งที่อร่อยมากๆของร้านค่ะ
ก็คือมาเช็คอินแล้วก็แชร์ location
แชร์ location ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณคุณพลอยมากๆ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะพี่เต๋อ
อุ้ยเต๋อดูดิรูปที่เราถ่ายที่สวนนะลงไป 30 วินี่ยอดไลค์เพียบเลย
จอยเช็คทุกวิเลยเหรอ
ใช่ดิ
เราตื่นเต้นเหมือนกันเนาะ
ตื่นเต้น
นี่ก็บอกแล้วนะครับว่ายุคนี้นะครับร้านฮิตติดเทรนด์ก็ต้องร้านที่เราพามาวันนี้เลยนะครับมีรูปให้แชร์แล้วก็แชร์ได้อย่างเต็มที่เลยถ้าไม่อยากเอานะครับมาเที่ยวเช็คอินตามรอยเปรี้ยวปากแบบพวกเรากันครับ
กินกันแบบเต็มอิ่มแล้วนะคะอยากจะชวนคุณผู้ชมเที่ยวส่งท้ายซัมเมอร์ค่ะเพียงแค่ร่วมสนุกนะคะใน Facebook เปรี้ยวปาก on TV ค่ะโพสต์ภาพสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยที่คุณประทับใจพร้อมกับบอกเหตุผลมาด้วยนะคะเพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลใหญ่นั่นก็คือ
Gift Voucher ห้อง Premier Pool Villa ครับโอ้โหพัก 2 คืนสำหรับ 2 ท่านนะครับมี 1 รางวัลเท่านั้นเองนะครับที่ Crest Resort and Pool Villa ครับแต่ที่สำคัญที่สุดขอย้ำเลยนะครับต้องเข้าไปที่ Facebook เปรี้ยวปาก on TV นะครับเพราะว่าของรางวัลพิเศษแบบนี้นะครับสำหรับแฟนๆเปรี้ยวปากเช็คอินเท่านั้นครับ
ใช่แล้วค่ะแต่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเต๋อดูดิลงแป๊บเดียวยอดไลค์ 60,000 เลยอะ
จอยตกศูนย์ว่ามัน 6,000 วะเนี่ย
สัปดาห์หน้าไป Fight for Eat กับนางเอกสาวตาคมชิปปี้ซีรินแล้วเอาใจวัยรุ่นกับเบอร์เกอร์สไตล์ญี่ปุ่นปิดท้ายกับอาหารไทยสไตล์โบราณรสดั้งเดิมโหดมันหาแน่นอนห้ามพลาด